สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัส ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการทำงานของงานปัก ของร้านเรืองรองนะครับ ร้านเรืองรองจะมีผลงานนำเสนอนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเธอกำลังเครียดมากเลยครับ น่าจะนิ้วคิ้วขมวดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปก็แวะดูนี่ฮะดูลายงานปักก่อนนี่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  นี่เป็นลายดอกบัวนะครับ ลายดอกบัวนะฮะ อ่า เออนี่ ครับผมมาแล้วครับนี่ครับกำลังเล็งแล้วครับนี่นี่เล็ง กำลังเครียดกันเลยครับว่าเป็นการทำงานที่ยากหน่อยนะฮะเออไม่ทราบว่าเอาโหโบกไม้โบกมือต่อเฮ้ยสอโบกไม้โบกมือเราโบกโบกด้วยโบกสู้ดู ดีดูสู้สู้เอออันนี้ ที่กำลังเครียดที่ทำงานของใครอยู่ครับ โชว์หน่อยครับโชว์โชว์โชว์ผลงานก่อน
ของบัวขาวบัญชาเมฆค่ะ
อะไรนะครับ
บัวขาวบัญชาเมฆ
ของบัวขาวบัญชาเมฆนักมวย ชื่อดังของประเทศไทยเนี่ยนะโอ้
ใช่
ไม่ธรรมดาเนี่ยร้านเรืองรองเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนี่โอ้โห แล้วเขาติดต่อมาไงครับเขาติดต่อมาไงครับเนี่ยขอสัมภาษณ์หน่อยครับเออ เขาติดต่อมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้ต้องถามแอดมินค่ะ
แอดมินโอ้ ส่งไปจากเว็บไซต์หรือเปล่า
น่าจะจากเว็บไซต์แล้วเขาก็เห็นการทำงาน
เออนะจากเว็บไซต์นะฮะ ประมาณนั้นนะครับเออนะครับเดี๋ยว ผมจะ ให้ชมรายละเอียดของ ธงอันนี้เป็นเป็นเป็นงานอะไรครับเป็นงานธงใช่ไหมครับ
งานธงค่ะ
เป็นธงธงของแบบเอ่อแบบใหญ่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ประดับประ ธงไปประดับหลังโต๊ะ
อ๋อขนาดเหรอครับขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาด
ประมาณเท่าไหร่ครับขนาด เป็นเมตรไหมครับ เดี๋ยวดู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 งานหน่อยอ๋อดูแผนงานหน่อยนี่กี่เซนครับร้อยร้อยสามสิบคูณเก้าสิบโอ้ในในโชว์โชว์ดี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 นี่เดี๋ยวเป็นงานนี้นะครับนี่เป็นธงนี้ครับกี่ผืนครับซ้อครับกี่ผืนครับทั้งหมด
เก้า เก้าสิบ หนึ่งผืนค่ะ
หนึ่งผืนโอ้โห นี่ซ้อกำลังเครียดอะไรอยู่ครับเนี่ยเห็นได้นิ้วคิ้วขมวด
ต้องต่อให้มันตรงค่ะ
โอ้ต่อลายตรงเป็นงานที่ยากมากนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับอ่า
ใช่
นี่นี่นี่ดูหน้าหน้าหน้าเมียผมก่อน <laughs> ครับผมนี่ฮะดูโลโก้ร้านเรืองรองครับเป็นผลงานของร้านเรืองรองจริงๆครับนี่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  อ่าเออ เออ อันนี้ปักด้วย ด้วยอะไรครับเนี่ยซอครับ
ดิ้นเงินกับดิ้นทองค่ะ
อ๋อนี่เงินกระดิ้นทองโอ้ โหมันเงาวาวสวยอ่ะเออโหนี่ฮะนี่คือความเครียดนะฮะว่าจะตรงลายตรงไม่ตรงลายยังไงนะครับเออครับผมอืมนี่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 เราต้องโชว์เรามีผลงานแล้วโชว์โชว์ครับเนี่ยฮะอันนี้ตอนเราลองลงมือทำเองเลยนะครับนะฮะเพราะว่า เพราะว่าฝีมือ อันนี้งานเป็นงานเอ่อเกรดระดับพรีเมียมนะครับต้องไว้วางใจฝีมือเรืองรองเท่านั้นนะครับที่จะทำงานนี้โปรเจกต์นี้ได้นะครับแล้วก็ลูกค้าได้รับไปที่มั่นใจแน่นอนครับว่าจะได้ผลงานที่ดีมีคุณภาพแน่นอนครับผม ครับผมวันนี้ขอนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายต่อบ๊ายบายบ๊ายบายเออ